ชีวิตเรายุ่งเหยิงมากมาย มีงาน มีครอบครัว และสิ่งที่ต้องทำมากมาย Break ทาเดีย บางครั้งก็ยากที่จะหาความสงบสุขในใจพระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะ เป็นทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ และเป็นทางสู่ชีวิตที่มีความสุข และมีความหมายธรรมะ สอนให้เรารู้ว่าความสุขนั้นเกิดจากภายใน ไม่ใช่เกิดจากสิ่งของภายนอก การทำความเข้าใจตัวเองและธรรมชาติของความเป็นจริง จะทำให้เราพบกับความสงบสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ความสงบสุขนี้คือความรู้สึกสุขใจอิ่มใจที่เกิดจากการอยู่ร่วมกับตัวเองและโลกใบนี้อย่างกลมกลืน การฝึกสมาธิและการปฏิบัติธรรม เป็นวิธีที่ช่วยให้เราพบกับความสงบสุขภายใน และและสามารถเผชิญกับวุ่นวายของโลกภายนอกได้อย่างมีสติ ธรรมะมักถูกแปลว่าทางหรือความจริง หัวใจของธรรมะคืออริยสัจสี่ อริยสัจที่หนึ่งคือทุกข์ คือความจริงที่ว่าความทุกข์นั้นมีอยู่ อริยสัจที่สองคือสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ อริยสัจที่สามคือนิโรธ คือความดับทุกข์ อริยสัจที่สี่คือมรรค คือหนทางดับทุกข์ การดำเนินชีวิตตามแนวทางนี้จะช่วยให้เราชำระจิตใจของเรา ความงดงามของธรรมะคือเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือวิธีง่ายได้ เช่น การฝึกสติกับลมหายใจ การฝึกเจริญเมตตา และการเดินจงกรมการฝึกสติกับลมหายใจ นั่งลงและให้ความสนใจกับลมหายใจ สังเกตการยกขึ้นและยุบลงของท้อง การฝึกเจริญเมตตาปลูกฝังความรู้สึกแห่งความรักและความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น การเดินจงกรมให้ความสนใจกับความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสกับพื้น ขณะที่คุณกำลังเดินการฝึกเหล่านี้ สามารถช่วยให้จิตใจสงบพัฒนาความเห็นอกใจ และนำคุณกลับมาสู่ปัจจุบัน ขณะการนำวิธีง่ายเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้คุณได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของธรรมะด้วยตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรือจำเป็นต้องอยู่ในวัดเพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากคำสอนนี้ หลักธรรมคำสอนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ยกตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพว่าคุณรถติดแทนที่จะโกรธให้ลองฝึกความอดทน และยอมรับใช้เวลานี้ ฝึกสติกับลมหายใจ หรือฟังเพลงที่ผ่อนคลายอีกตัวอย่างหนึ่ง คือเมื่อมีคนพูดจาทำร้ายจิตใจ คุณลองพยายามทำความเข้าใจมุมมองของพวกเขา และตอบโต้ด้วยความเมตตา จำไว้ว่า ทุกคนกำลังต่อสู้กับปัญหาของตัวเอง และคำพูดของพวกเขาอาจเกิดจากความเจ็บปวด และความทุกข์ของพวกเขาเอง การประยุกต์ใช้หลักธรรมในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราเปลี่ยนสถานการณ์ที่ท้าทาย ให้เป็นโอกาสในการเติบโต และเรียนรู้การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเหล่านี้ ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมายมากขึ้น ธรรมะไม่ใช่ทางลังลัดหรือยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาชีวิตทั้งหมดได้ แต่มันคือการเดินทางตลอดชีวิตของการค้นพบตัวเอง การเติบโตและการเปลี่ยนแปลง การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราสามารถปลูกฝังความสุขและความสงบสุขที่ยั่งยืนจากภายความสุขนี้ เกิดขึ้นจากความสงบสุขภายในอย่างลึกซึ้ง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การผสานธรรมะเข้ากับชีวิตประจำวัน ช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายของชีวิต ด้วยปัญญาความเมตตาและความเข้มแข็ง การเดินทางนี้อาจไม่ง่ายเสมอแต่ผลตอบแทนนั้นมากมายมหาศาล นั่นคือชีวิตที่เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายความสุข และความสงบสุขภายในอย่างลึกซึ้ง